นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะ อ่ะ มีในส่วนของ อันนี้ยังไม่บอกวันที่นะครับ เพราะว่าเป็นทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ อ่ะ โอเค ก็เข้าไปในส่วนของแอปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ลองเล่นดูแล้วนะครับ สรุปก็จ่ายจริงนะ อ่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยนะครับ อ่า สำหรับตัวนี้มันเป็นกล่องประจำวันนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย มันจะได้เพชรนะครับ อ่ะ รับเพชร เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ มันจะได้รับเพชรแล้วก็ อ่า รับ คะแนนโบนัสที่เราจะได้รับวันถัดไปนะครับ ถ้าเรา อ่า ได้คะแนน หก คะแนนขึ้นไปเนี่ย ก็คือ หก สตางค์นะครับ มันจะรับ ยอดโบนัสในวันถัดไปให้นะครับ อ่ะ เราก็ดูไปนะครับ ดูหลังๆมันก็ให้ดูโฆษณาแหละ ยอดอาจจะไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้าเราเล่นสะสมไปเรื่อยเนี่ย มันก็จะได้เยอะมาเรื่อยนะครับ อ่ะ แอปพวกนี้มันมีหลายแอปนะ ก็มาใหม่ประมาณนี้ครับ ได้น้อยแต่ว่ามันก็จ่ายจริงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่ะ โฆษณาอาจจะเยอะหน่อยนะ โอ้โห กากบาทยังไม่ขึ้นมาเลย อ่ะ โอเคมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เราได้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ทั้งสองอันเลย อ่า ตัวหนึ่งก็ถอนประจำวันนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นโบนัสนะ ไอ้รูปเหรียญทองนี้นะครับ ก็เป็นเงินหนึ่งสตางค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกดในส่วนของรูปเพชรนะ อ่ะ ตัวเพชรก็คือตัวนี้มันสามารถถอน อ่า หนึ่งครั้งนะครับ เอ๊ะ อ่า สองวันต่อหนึ่ง สอง เอ้ย สองครั้งนะครับ ครั้งละสิบห้าตังค์นะ ได้หนึ่งวันเนี้ยได้สองครั้งนะครับ อันนี้ผมยังไม่ลองนะว่าถ้าเราถอนครบทั้งสองครั้งเนี่ย ยอดมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ อ่ะ อีกอันนึงก็จะเป็นโบนัสประจำวันนะครับ อ่ะ มันก็จะนับเวลาให้ดูนะ อ่า ตัวนี้ก็คือมันจะนับเหลือ สิบเอ็ด ชั่วโมงกับ ยี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็จะเป็นวันถัดไปนะ อ่ะ ตัวนี้ผมได้ แปดจุดห้าเจ็ด นะ ก็คือ แปด สตางค์นะครับ อ่ะ ถ้าเราสะสม อ่า หก สตางค์ขึ้นไปเนี่ย มันสามารถ อ่า โอนไปโบนัสวันถัดไปได้นะครับ อ่ะ เช่นตัวนี้ผมจะได้วันพรุ่งนี้นะครับ ได้ แปด สตางค์นะ อ่ะ ก็ตามนี้เลย อันนี้เราสมัครใหม่เนี่ย เราจะได้ สิบห้า สตางค์นะครับ ก็ถอนเข้าในส่วนของ Wallet เลย ในส่วนของการเล่นนะครับ อ่ะ ก็แตะโหมดจำกัดเวลานะครับ เนี่ย มันจะให้แตะนะ เราก็แตะไป มันจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไร การเดียนออกมานะครับ เนี่ย อัศวินนะครับ เราก็จิ้มไป อ่ะ มันจะก็กระโดดกลับไปกลับมานะ ถ้าเราจิ้มนะครับ อ่ะ จิ้ม อ่ะ รับเพชร ตัวนี้เพชรเนี่ย มันก็จะขึ้นโฆษณาให้นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้เพชรมันครบนะครับ เพื่อจะได้การถอนนะ สิบห้า สตางค์ ก็ตามนี้นะครับ ผมมองว่าแอปพวกนี้มาค่อนข้างเยอะนะ สามสิบ กว่าแอปแล้วนะครับ อาจจะมาเรื่อยๆนะครับ เราก็เลือกเล่นดูนะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ เวลาโฆษณาจะขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นตามที่อัศวินไปแตะเพชรนั่นแหละ ก็ตามนั้นเลย อ่ะ อันนี้ได้ทีละ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะ เท่ากันหมดเลยเนี่ย แล้วก็เล่นใหม่ อ่ะ แตะเพชรมันก็ดูโฆษณาอีกเนี่ย หลักๆมันก็ให้เราดูโฆษณาอยู่แล้ว อ่ะ ตัวนี้จะเป็นวงล้อเสี่ยงโชคนะครับ ถ้าเราได้เพชรเนี่ยก็สะสม อ่า ถอน ครับ ในส่วนของถ้าเป็นรูปเงินเนี่ย อ่า คูณหนึ่ง คูณสอง คูณสามเนี่ย มันจะเข้า Wallet โดยตรงนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าเราจะหมุนได้อะไรนะ ถ้าได้ Wallet มันก็เข้าเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมลองเล่นมันคูณสามได้แค่ห้าสตางค์นะ คูณหนึ่งน่าจะได้หนึ่งสตางค์ คูณสองน่าจะประมาณสามสตางค์นะครับ อ่ะ ก็รอดูโฆษณาต่อไป โอ้โห มาแล้ว อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ หน้าจอผม ขึ้นดำไปแล้ว โอเค มาหมุนกัน อ่ะ โอเค ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คูณสองนะ อันนี้ได้สาม ก็ตามนี้เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูในส่วนของ อ่า Wallet นะ ว่า อ่ะ โอเคนะครับ มาดูรายการนะ เมื่อกี้ถอนไปสามสตางค์นะครับ ก็เวลานี้เลยตามตรงกันเป๊ะนะครับ ถอนไปแล้วเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ ก็เข้ามาสามสตางค์นะ อ่ะ อันนี้มียอดที่ อ่า ได้ห้าสตางค์ อันนี้ก่อนที่ผมจะอัดวิดีโอนะครับ ผมก็ลอง อ่า เล่นไปนะครับ ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันได้ห้าสตางค์นะครับ ก็ตามนี้เลย สรุปมันก็จ่ายจริงนะครับ ก็ลองทดลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ อ่า สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเชิญเพื่อน อ่า เพื่อนคลิก อ่า ลิงก์เราปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้าในส่วนของ Play Store อ่า โหลดปุ๊บเนี่ย ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนๆเนี่ยดูโฆษณา อ่า ยี่สิบ โฆษณานะครับ เราถึงจะได้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะ ในส่วนของการถอนเพื่อน อ่ะ ถอนเงินเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวเชิญเนี่ย อ่ะ เราต้องให้เพื่อนๆดูโฆษณา ยี่สิบ โฆษณานะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอป Royal Knight นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ